เช้านะ ว้าวปลาช่อนโอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับอู้ เนี่ย ไอช่อนครับผม โอ้โห
อ้วนแต่สั้น
ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับวันนี้ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆนะครับวันนี้ก็มานี่ฮะใส่เบ็ดครับผมกับพลานเชษนะครับพลานเชษก็ติดช่วงโควิดเงียบครับยุ่งกับงานฮะ เนี่ย เจ้าเดิมครับ หายไปนานครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่วันนี้
นี่ฮะ วันนี้เรามาใส่เบ็ด ปลานะครับด้วยเหยื่อไส้เดือนครับผมนะครับ ห่างหายไปนานมาก
ลองมาดูกัน
เดี๋ยวเรา
ไส้เดือนก็หายาก
จะมาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ นี่วิธีใส่ของพลานเชษดูว่าไส้เดือนทั้งตัวเลยครับ สุดยอด นะครับ คลองนี้เท่าที่ดูสังเกตอันนี้เป็นหมายใหม่ครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะครับปลาสลิดเยอะมากนะครับ
เริ่มจากข้อ
เยอะมากๆครับแล้วก็พลานเชษบอกว่าเคยมาหว่านแหนะครับ ติดครั้งละเป็น10ตัวนะครับแค่ชั่วโมงเดียวได้เป็นกิโลกว่าครับผม นะครับ ดู โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมเดี๋ยวไปดูนะ ใส่เบ็ดกันเลยครับไม่เสียเวลาตอนนี้ก็ 5:40ครับผมเดี๋ยวจะมืดนะครับ
ลุย
ลุยครับผม
ธนบุรีปากท่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นสายคลองนะครับเมื่อก่อนเป็นผักตบชวานะครับขึ้นเต็มเยอะมากจนไม่มี มองไม่เห็นน้ำนะครับตอนนี้เขาได้เอารถ มาตักขึ้นหมดนะครับโละนะครับเพื่อ ต้อนรับมือกับ ฤดูฝนนะครับเผื่อน้ำท่วมนะครับน้ำจะได้ไหลคล่องนะครับผมโอเคครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปใส่เบ็ดกับพลานเชษก่อนนะครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดยังไงผมจะ ลงให้ดูนะครับให้ได้ชมนะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับผมเดี๋ยวจะมืดครับผมเดี๋ยวจะมองไม่เห็น การใส่เบ็ดนะครับแล้วก็การใส่เบ็ดนะครับปลาจะกินช่วงเย็นนะครับเรื่องประมาณทุ่มหนึ่งครับปลาจะกินครับกินดีมากครับผมนะครับทุ่ม 2 ทุ่มนะครับวิธีการใส่เบ็ดให้ปลาติดเบ็ดให้ปลาติดเยอะๆนะครับ โอเคครับไม่เสียเวลาครับนำลายครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวครับตอนนี้เบ็ดทั้งหมดนะครับ47นะครับเดี๋ยวผมกับพรานเชษนะครับจะแบ่งคนละครึ่งครับแข่งกันครับผมว่า ใครจะได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับผมนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับว่าใครจะชนะนะครับผมนะครับ คนละครึ่งครับผมเราแข่งกันครับ
แน่
เนี่ย
กระป๋องเหยื่อไม่มี
โอเค
ต้องเดินไปด้วยกัน
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันครับผมไม่เสียเวลานะครับมืดแล้วครับ อย่าลืมเอาใจช่วยนะครับ ตอนนี้เข้ามาใส่ในป่า ดูนะครับ ริมคลองครับผมเป็นต่อกับ นานะครับ ได้ข่าวว่า ตัวทากเยอะครับผม ก็เลยไม่กล้าที่จะอันนี้เท่าไหร่นะครับ ขอเดินออกก่อนครับผม
ยังไม่ถึงไหนไตแล้ว มาถ่ายดิ
มีตัวทากนะครับดูว่า นี่นะครับ
มันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เนี่ย เอาแล้วครับผม ตัวทากเยอะครับผม ต้องรีบครับผมต้องทำเวลาครับ นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผมนะครับ
ว่าแล้ว
ช่วงดูกากลับนะครับว่าจะมีปลาติดบ้างไหมนะครับเอาใจช่วยนะครับผมระหว่างผมกับพรานเชษนะครับเราแข่งกันครับผม ตอนนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับผม
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับผม
ค่ะ
ตัวทาก ขอไม่นับแต้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่าจะได้บ้างหรือเปล่านะฮะ
นายเหลือกี่
ตอนนี้ก็ใส่จนสุดนะครับมาจนถึงถนนใหญ่ครับเหลือผมของผมเหลือ8นะครับ ของพรานเชษเหลือเท่าไหร่10นะครับของผมเหลือ8นะครับเดี๋ยวเราจะ เลาะไปใส่ตรงด้านใต้กันต่อนะครับ เท่าที่เดินเดินยังเงียบอยู่อะเสียดายนะครับฝั่งโน้นข้ามไปไม่ได้ครับผม ถ้าข้ามไปก็ต้องลงน้ำอย่างเดียวครับไม่แน่ใจว่าน้ำลึกหรือเปล่านะครับไม่กล้าเสี่ยงครับไม่เอาเสื้อชูชีพมานะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีช็อตเด็ดผมจะ อัปเดตให้ดูนะฮะ นี่ครับ จุดหากินครับผมอุ๊ย เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ได้เวลา มาดูเบ็ดนะครับ ตอนนี้มาคนเดียวครับผม พรานเชษมาไม่ได้ครับผมพอดี ติดธุระด่วนนะครับกับภรรยานะครับ ก็เลยต้องมาคนเดียวครับผม มันก็วังเวงอยู่เหมือนกันฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่ปัญหานะ คนหากินครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมี ติดบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวตรงไหนมีช็อตเด็ดก็ เดี๋ยวจะ อัปเดตกันให้ดูครับผมนะครับ มาคนเดียวก็ กลัวๆอยู่เหมือนกันฮะ นะครับ โอเคครับผม
เนี่ย ติดแล้วครับตัวหนึ่งครับ โอ้ ตัวใหญ่มากฮะดูฮะ ดูฮะใหญ่มากครับ โอเคไปกันต่อครับผม มีกระตุกครับผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผม นะ ต้องช้าๆครับผมตลิ่งชันมากครับ เดี๋ยวมาดูครับผม ว่าจะได้ปลาอะไรนะ ขออนุญาตครับผมใช้เท้านะ ว้าวปลาช่อนโอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับอู้ เนี่ย ไอช่อนครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลย ไซส์สวยครับผมไซส์สวยดูฮะ ดูนะครับไซส์สวยครับ เนี่ย หนึ่งแต้มครับผม จัดไปหนึ่งครับผมด้วยเหยื่อไส้เดือนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผมพอดี มาคนเดียวครับพรานเชษมาไม่ได้ครับ เนี่ย ไอช่อนครับผม โอ้ ไซส์ประมาณ ข้อมือเด็กแล้วแขนเด็กครับได้ครับผม โอเคอยู่ครับหนึ่งแต้มครับผม ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ อันนี้เป็นของพรานเชษนะครับผมนะครับหนึ่งแต้มครับผมพรานเชษนำไปหนึ่งครับ
นี่ครับ นี่ครับดูนะครับ เมื่อกี้เห็นแต่ไกลครับว่า มีปลาช่อนนอนอยู่ข้างเบ็ดครับไม่รู้ว่า ติดหรือเปล่านะฮะ เงียบกริบเลยครับ
โอ้โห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  โอ้ดูนะครับ โอ้ยปลาดุกครับผมดุกนา โอ้แล้วมาแล้วได้แล้ว ปลาดุกนะครับ ปลาดุกนาครับผม ดูฮะปลาดุกนาฮะ ไซส์สวยครับผมกำลังสวยนะ เดี๋ยว โอ้เนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับโอ้แต้มที่สองครับผม นะปลาดุกนาครับผม ไซส์โอเคอยู่ฮะ โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม สุดยอดมาแล้วครับมาแล้วครับเหยื่อไส้เดือนครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม อันนี้เป็นของผมนะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับไม่ใช่ของพรานเชษนะครับเมื่อกี้ของพรานเชษได้ปลาช่อนครับผมอันนี้ของผมปลาดุกครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ โอเคครับเดี๋ยวสรุปคืนนี้ได้2ตัวนะครับผม นะครับเป็นปลาดุกกับปลาช่อนนะ ไซส์ก็โอเคอยู่ฮะได้อยู่ครับ ได้พอได้กินอยู่ครับมือกับข้าวนะครับ นี่นะครับ ก็พอได้กินอยู่มือกับข้าวนะครับ2ตัวครับผม การเชษ1แต้มครับผมของผม1แต้มครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้ครับผมนะครับ ว่า จะหมานหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันพรุ่งนี้ครับผม สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับเช้านี้นะครับ ผมได้มาเก็บเบ็ดกับพรานเชษนะครับปรากฏว่าโดนขโมยหมดเกลี้ยงเลยครับ โดนขโมยเบ็ดนะครับหมดเกลี้ยงเลยฮะ ไม่เหลือเลยครับไม่เหลือแม้แต่ตาเดียวเลยครับ โอ้ เร็วมากๆครับ ไม่เหลือแม้แต่ตาเดียวเลยครับเบ็ดนะครับที่ใส่ไว้นะครับ หายเกลี้ยงเลยครับ หายเกลี้ยงเลย เนี่ยไม่มีเลยครับ เอาไปหมดเลยฮะ ถ้าเอาแค่ปลายังพอทนนะครับแต่นี่ฮะ ไม่มีเบ็ดสักตางเลยครับโดนขโมยหมดเกลี้ยงครับ โอ้ มันหากินกันแบบนี้เหรอ เราไม่ไป ขโมยของใครนะครับ แต่ดูอะ ผมให้ดูไล่ให้ดู ตลอด ไม่มี เบ็ดแม้แต่ตาเดียวเลยครับ ไม่มีเลยครับ ที่ใส่ไว้นะครับไม่มีเลยครับ ตรงนี้ผมจำได้ผมใส่เหยื่อลูกเขียดไว้นะตรงนี้นะ ปากห้วยใส่เหยื่อลูกเขียดไว้ ไม่มีฮะ หายครับ ไม่มีเลย มันหากินกันแบบนี้อ่ะ เร็วมากๆเลยครับ ที่นี่มันมี ต่างชาติด้วยนะ แต่ไม่ขอเอ่ยถึงนะครับ บางทีอาจจะเป็นคนไทยครับผม นะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่เหยื่อลูกเขียดไว้เหยื่อลูกเขียดหลายตาครับที่ใส่ไว้นะ หมดเกลี้ยงครับ ไม่มีฮะ หมดเลยครับ หายหมดทุกตาเลยฮะ ดูมันหากินครับ ดูหากิน หากินกันแบบนี้ ขโมยของคนอื่นฮะ หมดครับ ไม่เหลือเลย มันคงจะได้ดีครับ มาเอาไปแบบนี้นะ ทางบ้านเขาคงจะสอนมาดีครับ ขโมยแบบนี้นะ เราไม่เบียดเบียนของคนอื่นไม่ไปขโมยของคนอื่นนะ แต่กลับโดน ขโมยหมดเกลี้ยงเลยเบ็ด ถ้าแค่ปลาก็ยังพอทนได้อยู่ แต่นี่ไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือแม้แต่เงา
เลยนี่
โดนขโมยหมดอ่ะ หมดเกลี้ยงเลย
นี่เหลือสักตาเลย
ไม่เหลือสักตาเลยอ่ะ
ในป่ามันตะ มัน
ขนาดในป่ายังเข้าไปเอาอ่ะ หมดเลยแบบ โอ้โห
กูซื้อมานะเว้ย มึงเอาปลามันก็เอาไปดิ
หมดเกลี้ยงเลย
แม่
เกลี้ยงเลยครับพี่น้อง โอเคครับสรุปว่าเช้านี้นะครับโดนขโมยเบ็ดจนเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือสักตานะครับทั้งหมด47ตาครับไม่เหลือเลยครับ
เดี๋ยว
โดนขโมยหมดนะครับ ดูครับเราหากินแบบ ไม่ไปเบียดเบียนไม่ขโมยของคนอื่นนะครับต่อให้เห็นปลาติดนะครับก็ไม่เอานะครับแต่นี่ขโมยหมดไม่เหลือครับนี่เจ้าของเบ็ดครับผม
กูซื้อมานะ <laughs> ถ้ามึงดูอยู่
เสียอารมณ์เลยฮะ อย่างมากเลยเบ็ด40กว่าตาอันคันใหม่ๆด้วยฮะเกลี้ยงเลยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่หากินแบบนี้นะครับอย่าไปขโมยของคนอื่นนะครับถ้าเกิด เห็น เขาใส่เบ็ดอยู่ด้วยนะครับอย่าไปขโมยนะครับเพราะเขาก็หวังหาปลาหากินเหมือนเรานะครับอย่าไปขโมยนะครับฝากไว้นะครับ แล้วก็ฝากคนที่ ขโมยนะครับเผื่อเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับก็ ขอให้เจริญแล้ว นะครับไม่รู้จะพูดยังไงครับขอให้เจริญครับนะครับ
เบ็ดติดคอมึงตาย
ขอให้เจริญครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมเช้านี้ครับ zero ครับผม 0-0 ครับ เบ็ดหายหมดครับผม
ศูนย์หมด ศูนย์ทั้งเบ็ดศูนย์ทั้งปลา
0 0สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ ให้ไปถึงคนที่ขโมยนะฮะ <laughs> เผื่อนะครับโอเคครับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดติดตามครับช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ Channel 95 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแต่เช้านี้กำลังใจหายหมดแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ่มีหยังสิเว้า
เบิร์ดคัมซีวอลครับ
เบิดคำสิเว้า
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับ